Get, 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 get low when the whistle go.
เรื่องที่สิบนะคะก็คือ Maleficent ค่ะ
Well, well.
คือตรงที่ไม่ผิดหวังเนี่ยเป็นเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยหลายๆคนพอไปดูหนังที่มันสร้างจากนิทานนะคะทุกคนก็คาดหวังว่าเรื่องราวตอนจบเนี่ยมันก็จะจบเหมือนกับในนิทานเดๆแต่ว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีหักมุม
She will fall into a sleep like death!
ก็คือฉากที่ฉากพีคๆก็คือฉากที่แองเจลิน่าโจลีร้องไห้แบบประมาณว่าไม่ควรเลยแบบคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับด้วยความแค้นหลายๆอย่างเนี่ยมันบดบังตาเราอาจจะ เหมือนกับคือสิ่งที่ปังได้เรียนรู้นะคะคือพอตอนแรกๆเนี่ยความรู้สึกที่มันแรงมากๆเนี่ยอาจจะแบบทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดพอเวลาผ่านไปเนี่ยคือ Maleficent เนี่ยก็รักเจ้าหญิงไปแล้วชอบตั้งแต่ costume ฉากซึ้งกินใจแล้วก็การหักมุมตอนจบของเรื่องนะคะ
Fight with me now!
อันดับที่เก้าคือเรื่อง Jumper ค่ะ
Take a deep breath.
เป็นเพราะว่าเป็นหนังที่เป็นเรื่องแรกๆที่เหมือนกับมันค่อนข้างที่จะหลุดโลกเป็นเรื่องของจินตนาการคือพอดูแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าอยากเป็น Jumper มันเด็กตอนนั้นยังเด็กอยู่ค่ะแต่ว่าตอนตอนเริ่มต้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหมือนกับพระเอกไปกินข้าวตรงนี้แต่ว่ากระโดดไปกินกาแฟที่นู่นแล้วก็ไปเดินเล่นตรงนี้อะไรค่ะมันเป็นจุดที่เหมือนกับจริงๆคนเราเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องเดินทางตั้งหกตั้งสิบสองชั่วโมงแต่ว่าถ้ามันแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะค่ะมันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นที่แบบเปิดโลกจินตนาการของปางให้ปางเหมือนกับจินตนาการอะไรที่มันแบบหลุดกรอบออกไปอีกอะค่ะ
Others only dream of.
Spyglass
ก็อันดับที่แปดคือ Cloud Atlas ค่ะ
Direction.
That's it. The music from my dream.
I call it the Cloud Atlas Sextet.
They're home.
ชอบจริงๆฟังจำตัวชื่อตัวละครไม่ได้แต่ชอบที่เป็นผู้ชายสองคนที่เขารักกันนะคะแล้วฉากที่ เหมือนกับเขาเขียนจดหมายหากันมาตลอดคนนึงก็หนีอีกคนนึงไปแล้วก็เหมือนกับต้องการที่จะตามหาความฝันตามล่าความฝันเป็นนักเปียโนแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปทำความผิดพอเขาไปทำความผิดแล้วเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่ว่าด้วยการที่เขาเขียนจดหมายเล่าหากันตลอดเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือพยายามที่จะตามหาคนคนนี้แล้วมันเป็น moment ที่เขาเจอแล้วเจอแล้วว่าคนคนนี้อยู่ที่ไหนแล้วกำลังวิ่งขึ้นไปอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนพอดีก็คือมีคนตายแล้วเป็นฉากที่เศร้ากินใจมากๆเลยอะค่ะ
What are you reading?
Old letters.
Why do you keep reading them? I don't know.
เพราะหนังทั่วๆไปเรื่องอื่นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเรียงไปเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับเอาเรื่องมาซ้อนๆกัน แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่มีปมของมันเอง มีปมในตัวของมันเอง แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็คือค่อยๆคลี่คลาย
At night.
อันดับที่เจ็ดคือ Interstellar ค่ะ
And rave at close of day. Rage, rage against the dying of the light.
I'm not gonna make it.
Yes, you are.
ตอนที่เหมือนกับเออพระเอกอยู่ในมิติที่สี่แล้วอะค่ะที่แบบอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบพยายามที่จะส่งสัญญาณกลับไปบอกลูกสาวว่าอย่าอย่าให้ตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับมันไม่ได้เป็นหนังที่จงใจเกินไปว่าคือตอนที่เราดูตอนแรกที่ยังไม่มีการแก้ปมทีหลังเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาเลยว่าตอนจบเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไม่ได้เป็นหนังที่เหมือนกับเหมือนกับเซตไว้แล้วว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพระเอกเนี่ยทำด้วยเหมือนกับจิตสำนึกของตัวเองล้วนๆไม่ได้เหมือนกับมอง moment แต่ก่อน ก็คือเหมือนกับหนังเรื่องนี้ค่อนข้างทำไปตามแบบหลักฟิสิกส์หลักอะไรเงี้ยซึ่งปางพูดจริงๆว่าไม่แน่ว่าถ้าเกิดว่าโลกใบนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องนี้จริงๆคนอาจจะต้องไปตามหาโลกใบที่สองแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามนี้เลยอะค่ะ
And that's that you want to make sure your children feel safe.
อันดับที่หกคือกัปตันอเมริกาภาคแรกค่ะที่ปรางชอบเรื่องนี้เพราะว่าในเรื่องของเอ่อชอบฉากจบอะค่ะที่กัปตันตื่นขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ไปเต้นรำกับแฟนของเขาแล้วแฟนของเขาก็หายไปแล้วตายไปแล้วโอ้โหตรงนั้นนี่เป็นอะไรที่หักแบบอืมเจ็บปวดหัวใจที่สุดแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่ากว่าเขาจะคือนอกจากมันจะมีประเด็นในเรื่องของต่อสู้เหล่าร้ายเนี่ยแต่เขาก็มี moment ดีๆกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าถ้ากลับมาได้เนี่ยไปเต้นรำกันซึ่งกัปตันเนี่ยจีบผู้หญิงคนนี้มาตั้งนานแต่พอตอนจบดันกลายเป็นว่าห้าสิบปีผ่านไป
Illinois.
ก็อันดับห้าคือ Gravity ค่ะชอบตอนที่เหมือนกับว่าบอกว่าลูกสาวตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กล่าวโทษลูกสาวเยอะมากแบบเหมือนกับสะดุดล้มบ้าหรือเปล่าทำไมตายแค่นี้ก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอสุดท้ายนางเอกเหลือแค่ตัวคนเดียวเนี่ยก็เหมือนกับกำแพงตรงนั้นนะคะที่พยายามที่จะเข้มแข็งมาตลอดมันก็ทลายลงแล้วก็บอกว่าจริงๆแม่เจอรองเท้าของลูกแล้วนะแบบแม่ขอโทษอะไรแบบเนี้ยค่ะจนมันแบบมันซึ้งมากว่าจริงๆเขาไม่ได้ต้องการที่จะแบบโหดเหี้ยมแบบจิตใจแบบลูกตายแล้วไงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาแค่ต้องการที่จะสร้างกำแพงเพื่อที่จะปกป้องตัวเองเฉยๆว่าจริงๆเขาเข้มแข็งแต่จริงๆเขาไม่ได้เข้มแข็งเลยอีกตอนก็คือตอนที่ผู้ชายอะค่ะที่เขาเสียสละชีวิตให้นางเอกไปที่จู่ๆนางเอกเกิดอาการประสาทหลอนแล้วผู้ชายเนี่ยก็มาพูดให้นางเอกเนี่ยฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งในความฝันของนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟังว่ามันเป็นอะไรที่แสดงถึงจิตใจของคนออกมาได้แบบเยอะมากจริงๆในเรื่องของความที่แบบคนพยายามที่จะแข็งแกร่งสู้กับอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆคนเราก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้มันก็แบบต้องการคนอื่นด้วยแล้วเราก็แบบไม่ได้แบบเข้มแข็งขนาดนั้นนะคะ อันดับสี่ที่ปรางชอบคือ The Imitation Game ค่ะ
We're not winning it. If you speak a word of what I'm about to show you, you will
คือด้วยความที่จริงๆปรางเป็นคนที่ชอบเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือความเป็นจริงเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าเอ่ออดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเราที่จะควรที่จะเรียนรู้
Let me try, and we'll know for sure.
Mister Turing, do you know how many died because of it?
แล้วที่ปรางชอบจริงๆของเรื่องนี้เนี่ยคือประโยคนึงที่ถูกเอามาเล่นในหนัง เพื่อนชายที่พระเอกชอบอะค่ะ เขาพูดกับพระเอกตั้งแต่ตอนแรกคือ sometimes it is the people no one imagines anything of who do the things no one imagine คือจริงๆก็คืออย่างที่บอกอย่างแรกคือชอบเรื่องราวที่แบบเป็นประเด็นลี้ลับเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองชอบนักแสดงนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ชอบเหมือนกับการจบที่มันหักมุม แล้วก็ชอบประโยคที่มันสอนอะไรเรา
Allow you to do this.
อันดับที่สามคือ Star Trek Star Trek ภาคสองค่ะ
Let's go get this son of a bitch.
เพราะว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นหนังที่ไม่ได้เหมือน Star Wars ที่แบบไม่ได้แบบไซไฟจนเกินไป แต่ว่ายังแบบมีพื้นฐานของความเป็นจริง ที่ปรางชอบเนี่ยก็คือฉากที่พระเอกเนี่ยพอยานมันจะถล่มเขาจะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปสัมผัสกับรังสีนิวเคลียร์ต้องไปขยับแกนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัดสินใจที่จะแบบเข้าไปช่วยลูกเรือทั้งลำเพราะว่าในฐานะที่แบบเป็นกัปตันเขาก็คือเหมือนกับเสียสละตัวเอง
No, she's not.
คือ Star Trek เป็นเรื่องที่ฟังว่ามันสนุกแล้วก็แสดงถึงมิตรภาพความเสียสละ อันดับสองคือ Harry Potter ภาคสองค่ะ
One year ago, he learned the truth.
You're a wizard, Harry.
คือจริงๆปางชอบหนังชอบ Harry Potter ทุกภาคแต่ว่าหนังพอเอามาทำเป็นหนังเนี่ยมันจะแตกต่างออกไป
Year begins.
ชอบฉากที่ฉากที่ดึงดาบออกจากหมวกอะค่ะ คือเหมือนกับว่ามันจะต้องมีความกล้าหาญมากๆถึงจะแบบดึงดาบกริฟฟินดอร์ออกจากหมวกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภาคนี้ก็เจ๋งตรงที่แฮร์รี่คุยกับงูได้ <laughs> ปางก็ชอบอยู่เหมือนกันนะแบบมันมีเหตุผลแล้วมันก็มีที่มาที่ไปแบบตั้งแต่โวลเดอมอร์สาปเนี่ยคือมันเหมือนกับทุกอย่างของหนังสือหนังชุดนี้เนี่ยมันมีเหตุผล ค่ะก็คือชอบดู Avenger ค่ะ
To bring together a group of remarkable people.
เป็นหนังที่ Marvel ทำออกมาได้ดีแล้วก็มีการเตรียมการแบบมหาศาลเป็นการวางแผนที่แบบโครงการแบบไปถึง สองพันสิบแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Gentlemen, what are you prepared to do?
คือมันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะแพ้แล้วค่ะตอน Avenger ภาคหนึ่งที่เหมือนกับจะแพ้จะแพ้แล้วแต่ว่าจริงๆทุกคนเนี่ยก็คือร่วมมือกันนะคะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับนอกจากตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของความสามัคคีความที่เหมือนกับช่วยร่วมมือกันแล้วเนี่ยมุมกล้องหรืออะไรหลายๆอย่างซาวด์แทร็กเนี่ยมันแสดงให้ถึงแบบมันช่วยให้แบบเพิ่มความสามัคคีให้แบบคนดูได้เห็นได้ชัดเข้าไปอีกปรางเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบแนวลุยๆอย่างนี้แล้วก็ชอบดราม่าชอบหลายๆอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างครบรสคือเหมือนกับนอกจากที่มันจะลุยเนี่ยก็มีตัวละครตายด้วยแล้วก็เหมือนกับในเรื่องของมุมกล้องเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับการปูเรื่องที่ค่อนข้างดีแล้วก็ความต่อเนื่องกับภาคที่แล้วแล้ว
Free. There are no strings on me.